ครับวันนี้เรามาดูผลงานที่เราทำในตัว ปรับแต่งมอเตอร์ไปเนาะอันนี้เป็นบ้านของพ่อวีครับ ความคืบหน้าในการ ปรับแต่งเครื่องของพ่อวีจะเป็นยังไงบ้างครับ คุณพ่อวีเนาะครับครับสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่าอันนี้ ปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างครับพ่อตอนนี้
มอเตอร์มันกลับข้าง
อ๋อครับ
ก็เลยให้ช่างเขามาทำให้คือจะให้มันหมุนไปทางขวานะทีแรกมันหมุนมาทางซ้ายตอนนี้ใช้งานได้เยี่ยมเลยครับ
อ๋อ ครับ นี่ครับเป็นรูปแบบที่ คุณพ่อวีเขาปรับแก้เนาะที่เขายึดมอเตอร์แล้วก็ ตัด ปีกมอเตอร์ตัวนี้ออกครับถ้าเห็นในคลิปที่แล้วจะมีตัวนี้ออกอันนี้เป็นปั๊มของปั๊มปั๊มน้ำครับ
ตัดหัวโข่งออกแล้วก็มาทำเป็นใส่โบเล่
อืม ครับ
เอามาดึงเครื่องสับหญ้า
อ๋อ
ตอนนี้ก็ใช้งานจริงได้สบายเลย
ครับเดี๋ยวสาธิตทองจันทร์ให้ดูครับ
ว่าความจริงไง
นี่เป็นการสาธิตการ เอามอเตอร์เข้ามาใส่นะครับแรงครับแรง ดูความแรงของมันครับ อันนี้เป็นผลงานที่เรา modify กันเองครับคุณพ่อวีเขากำลังจัดการสับหญ้าเนาะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับ เกษตรกรบ้านเราครับคือ เลี้ยงวัวเนาะมันก็ช่วยเราทุ่นแรงได้เยอะมาก
รับใหญ่ๆ เยี่ยม
โอ้
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เห็นพ่อบอกว่ามันยังมันมีปัญหานิดนึงเนาะเห็นว่ามันมันเร็วมาก
รอบจัดเกิน
เออรอบมันจัดเกินครับ พ่อมีแนวทางจะทำยังไงต่อไปครับเนี่ย
คิดว่าน่าจะเปลี่ยนมอเล่ใหม่เอามอเล่ให้มันขยายให้มันกว้างขึ้นใหญ่ขึ้น
ตอนนี้ใช้ใช้กี่ใช้กี่นิ้วครับพ่อ
ตัวนี้มอเล่เดิมมันอยู่สี่นิ้ว
โอ้ใช้สี่นิ้วนะครับตอนนี้อยู่สี่นิ้วอยู่
อ่าแล้วมันเร็วเกินแล้วก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นหกนิ้วหรือไม่ก็แปดนิ้วไปเลย
มันช้าลงนิดนึงแต่ว่ามันจะแรงขึ้นเนาะแบบมันมันรับน้ำหนักได้มากขึ้นครับ
ครับ ครับ
อ๋อ ครับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอในเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ